สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ฮะ คลิปนี้อยู่กับรถขุด Hitachi ZX ร้อยยี่สิบรุ่นสามนะ วันนี้ขี่ หลังเสือเลยฮะ นั่งแท่นเลยฮะ ตักดินใส่ดำฮะ เอา มาดู ความสู้แข็งของเขานะคันนี้สู้แข็งได้ ค่อนข้างดีเลยฮะ แบรนด์นี้ นับดูที่ใส่กีตาร์พันโด ฝนก็จะมาละ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเต็มคันนี้แล้วก็จะขอตัวนะฮะฝนใกล้มาแล้ว
ผู้ชายเหรอ
อืม
ผู้ชายไปไหนครับ
ผู้ชายไปนู่นแล้วดำนี่เป็นผู้หญิงขับนะฮะเนี่ย ทุกวันนี้ผู้หญิง เอ่อดำซิ่งสาวๆนี่มีเยอะนะฮะ
ผู้ชายเขาไปไหนผมก็
รถบรรทุกรถดำรถ
ขับคันนี้เหรอ
พ่วงนี่มีมีทุกรูปแบบฮะทุกวันนี้
เดี๋ยวผู้ชายเขาก็มาขับคันนี้เหรอ
สิทธิเท่าเทียมกันแล้วฮะ ครับครับ โอ้ลมมาแล้วฝนจะมาแล้วอันนี้เป็นหน้าดินนะฮะเนี่ย งานย้ายดินฮะ เออลืม นับตักเลยเนี่ยได้กี่ตักกันเนี่ยมันด้วย โอ้เราต้องเออ เราเราต้องรีบไปแล้วเนี่ยเพราะว่าฝนมาฮะเขียวปีมาเลย
ปิดเหรอ
ปิดยัง ยังยังเนาะ โอ้กดแข็งได้ ทำได้ดีนะฮะเนี่ย ปิดยัง
นาย นาย ทำไมผู้หญิงยังไม่ลงจากรถเลยเหรอ
โอ้เขา เขารอขับรถเขาไม่ออกเขาไม่ลงจากรถหรอก อ่ะโอ้ ไก่ไก่เต็มหรือยังเนี่ย อ่ะยังไม่พอฮะยังไม่พอ ดูแกกดแข็งฮะโอ้โหดูฮะ อ่ะจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนฝนมาละ จบที่รถขุด Hitachi ZX ร้อยยี่สิบ สาม จี นะฮะ งานตักดินใส่รถดำฮะ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ อ่ะแล้ว